ครับ หลังจากที่มีการเก็บแผลนะครับ แล้วก็ เก็บแผลหยาบไปแล้วนะครับนี้ก็มาอยู่ในขั้นตอนนะครับ การนะครับ ขัดภายในนะครับ สำหรับการขัดภายในเนี่ยนะครับผมจะใช้กระดาษทรายม้วนกลมนะครับ ในการทำนะครับเพราะว่ากระดาษทรายม้วนกลมเนี่ยนะครับจะช่วยได้นะครับหลังจากที่เราใช้สิ่วเจาะในขั้นตอนที่แล้วแล้ว นะครับ ลักษณะของกระดาษทรายม้วนกลมนะครับผมจะ เรียงลำดับความหยาบ นะครับของกระดาษทรายนะครับตั้งแต่เบอร์ 40 นะครับแล้วก็ 60 นะครับแล้วก็ตัวขัดละเอียดนะครับเพื่อจะได้ให้เกิดความสวยงามนะครับลักษณะการขัดนะครับม้วนกระดาษทรายกลมนะครับ ขัดด้านข้างนะครับแบบนี้ นะครับขัดทั้งสองข้างก่อนนะครับหลังจากนั้นนะครับให้ขี้กระดาษทรายกลมนะครับเท่ากับตัวของลำเรือนะครับแล้วก็ดำเนินการขัดตรงกลางนะครับตามรอบนะครับเพื่อให้เกิดความสวยงามนะครับ สังเกตว่าเรือผมนะครับจะบางมากนะครับ ไม่ถึงนะครับอยู่ที่ประมาณนะครับน่าจะสัก นะครับ 0.1 นะครับถึง 0.2 เซนนะครับเรือผมจะบางนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะครับ สังเกตว่านะครับ ผมสีตรงนี้นะครับคือสีที่เกิดจากสีไม้นะครับธรรมชาตินะครับลำไหนลำไหนที่จะต้องการโชว์เนื้อไม้ผมจะเลือกคัดสรรไม้ให้เป็นสีธรรมชาตินะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับผมจะใช้ขี้เลื่อยผสมกาวลาเท็กซ์นะครับในการ ประสานนะครับไม้ทั้ง3แผ่นให้ติดกันนะครับโดยที่แต่ละจุด10 เซนเนี่ยนะผมจะมีขี้เลื่อยกับกาวร้อนยึดอยู่แล้วนะครับหลังจากที่เรามีการขัดภายในนะครับแล้วก็มีเรือลักษณะที่บางมากนะครับดังนั้นนะครับเพื่อให้เกิดความแข็งแรงนะครับผมจะใช้นะครับกาวร้อนนะครับ ใส่ตามบริเวณรอยปะตามยาวนะครับทั้งภายนอกภายในนะครับเพื่อเสริมความแข็งแรงนะครับแล้วก็นะครับเพื่อให้เกิดความแข็งแรงมากกว่านั้นนะครับผมจะใช้กาวร้อนนะครับใส่บริเวณภายในนะครับและก็ใช้นะครับผ้านะครับถูนะครับให้กาวร้อนนะครับซึมเข้ากับเนื้อไม้นะครับหลังจากนี้ก็จะเกิดความแข็งแรงมีความยืดหยุ่นแล้วนะครับเราสามารถที่จะทำเรือได้บางขนาดนี้ได้นะครับลักษณะของผมจะเบามากนะครับเรือจะบางนะครับแล้วก็ให้เกิดความสมดุลนะครับ นี่นะครับคือเทคนิค เฉพาะตัวนะครับจากการลองผิดลองถูกนะครับเห็นไหมครับ ภายในเรือผมนะครับจะมีลักษณะโค้งๆนะครับให้เสมือนกับเรือจริงนะครับไม่เป็นกระบะนะครับผมนี่ก็คือเทคนิคขั้นตอนนะครับการขัด ภายในเรือให้สวยงามนะครับ ก่อนที่จะมีในทำในขั้นตอนต่อไปแล้วพบกับเทคนิคในขั้นต่อไปสวัสดีครับ